สวัสดีค่ะแล้ววันนี้อยู่กับช่องเอิ้นขาย Ford ค่ะ วันนี้น้องเอิ้นอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ และวันนี้นะคะโชว์รูมนะคะ Ford พระราม 5 ของน้องเอิ้นนะคะ ได้มีโอกาสค่ะนำรถ Ford Ranger นะคะ ใส่ชุดแต่งเหล็กรอบคันนะคะ ในแบรนด์ของ TJM นั่นเองค่ะ มาโชว์ที่โชว์รูมนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ สงสัยว่าในตัวของแบรนด์นะคะ TJM นะคะคืออะไรแบรนด์ TJM นะคะเป็นบริษัทนะคะที่บุกเบิกเลยทำในเกี่ยวกับชุดแต่งนะคะที่เป็น off-road นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของชุดแต่งกันชนเหล็กรอบกันแผ่นกันกระแทกนะคะ ตัว winch หรือว่าจะเป็นในตัวของช่วงล่างนะคะ พวกแหนบสปริงนะคะ ตัวโหลดตรงนี้นะคะในแบรนด์ของ TJM นะคะ ได้จัดทำในตัวของอุปกรณ์ชุดแต่ง off-road ตัวนี้นะคะรอบคันเลยก็ว่าได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะ4ประตู หรือว่าเป็นตัว SUV นะคะ และในตัวของแบรนด์ TJM นะคะ ตัวนี้นะคะ ในตัวของชิ้นส่วนอะไรนะคะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ และโรงงานที่ผลิตนะอยู่ในไทยด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทักสอบถามได้นะคะ เรามีในตัวของโรงงานนะคะ ที่รองรับในการติดตั้งชุดแต่งในแบรนด์ของ TJM อยู่นะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าใน Ranger คันนี้นะคะ ใส่ชุดแต่งของ TJM ตัวไหนบ้างและตัวไหนใช้งานยังไง เดี๋ยวน้องเอิญจะพามาชมนะคะอ่ะอย่างแรกเลยด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นในตัวของกันชนด้านหน้านะคะ เหล็กเลยนะคะ ตัวนี้ โค้งก็จะไปถึงซุ้มล้อฝั่งนู้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้แข็งแรงมากเลยนะ อย่างที่บอกเลยว่าแบรนด์เขานะคะ เน้นทำในตัวของสาย off-road นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวเหล็กก็จะเป็นเหล็กแบบนี้เลยขึ้นมาถึงฝากระโปรงเลยนะคะ ด้านล่างแล้วก็ลงมาด้านล่างก็จะเป็นในตัวของไฟนะคะสปอตไลท์สองฝั่ง และก็จะมีในตัวของไฟนะคะสปอตไลท์นะสองดวงอยู่ตรงด้านบนนะคะกันชนของเขานั่นเอง และในตัวของตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลย เพราะว่าแบรนด์เขานะคะทำในตัวของที่รองรับตัวเซ็นเซอร์นะคะ มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ เรียกได้ว่าเวลาเราติดตั้งชุดแต่งไปตัวชุดแต่งมันก็จะไม่บังในตัวของเซ็นเซอร์ ลูกค้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ และลงมาด้านล่างก็จะเป็นในตัวของตัวนี้มันจะเป็นในตัวของเชือกนะคะ ลากจูงนะคะ ตัวนี้เห็นแบบนี้นี่คือแข็งแรงนะ ลากได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในตัวของห่วงมาด้วยนะคะ เพราะว่าแบรนด์เขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ได้รางวัลนะคะ อันดับประเทศเลยนะในการ ผลิตในตัวของพวกชุดแต่งนะคะ แล้วก็นอกจากผลิตในตัวของพวกชุดแต่งแนว off-road แล้วเขายังทำในตัวของพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินอีกด้วยนะคะ เราเคยพาไปชมที่โรงงานเขามาแล้วเนาะครั้งหนึ่งอะแล้ววันนี้เราได้ในตัวรถนะคะ มาโชว์ที่พระราม 5 น้องเอิญเลยอยากมารีวิวให้ชมว่าในตัวของแบรนด์เขานะคะ ในวัสดุที่ติดตั้งเข้าไปในตัวรถนะคะ โอเคขนาดไหนนะเผื่อลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ถูกใจก็จะได้แบบว่าสอบถามได้เนาะอะอยากให้มาโชว์แบบหลากหลายแบรนด์นะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนั่นเองนะคะอะ และลงมาก็จะเป็นตัวแผ่นกันกระแทกค่ะ แบบนี้เลย ตัวนี้นะเวลาที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะขึ้นดอยนะ หรือว่าไปสายแคมปิ้งนะคะ สายเต็นท์หรือว่าไปช่วยน้องที่แบบว่าอยู่บนดอยบริจาคของนะคะ ใส่ชุดแต่งนะคะ แบบนี้นะครบจบเลย เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะเวลาขึ้นดอยทางมันคงไม่เรียบแน่นอน มันขรุขระแน่นอนก็คือขึ้นเขาดีๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวของช่วงล่างหรือว่าชุดแต่งที่จะติดไปกับรถนะคะ ต้อง smooth เช่นกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราติดหล่มนะ หรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรบนกลางทางหรือว่าบนเขานะคะ เราจะได้แบบว่าช่วยเหลือในตัวของตัวรถเราได้นะอะ และมาด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นในตัวของเสาอากาศรองรับสัญญาณนะคะ เวลาเราขึ้นเขาสายแคมปิ้งนะคะ ตัวนี้สัญญาณไม่มีอยู่แล้วนะคะ บนเขานะ ตัวนี้ก็จะมีตัวเสาสัญญาณนะคะ รองรับเพิ่มเติมนะคะ เวลาเราใช้โทรศัพท์ หรือว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือว่าโทรเข้าโทรออกนะคะ ก็จะใช้งานได้ปกติเลยนะ อ่ะแล้วก็ในตัวของเหล็กเขาก็จะลงยาวมาถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวล้อกันก่อน ตัวล้อตัวนี้ก็จะเป็นในตัวของยางนะคะ BF เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอิญจะดูให้ว่าตัวนี้โอ้สเปคจะอยู่ที่ 35 นะคะ คูณ 12.50 R17 นั่นเองนะคะ ในตัวของขนาดแม็กนะคะ ค่อนข้างเล็ก แต่ว่าในตัวของตัวหน้ายางค่อนข้างใหญ่ เหมาะสำหรับเวลาเราลุยนะคะ สาย off-road นะตะกุยนะคะ เวลาขึ้นเขาอะไรอย่างนี้เนาะและในตัวของช่วงล่างนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยตัวนี้นะคะ แบรนด์เขาก็ทำในตัวของช่วงล่างมาด้วยเหมือนกันนะคะ ในตัวของแบรนด์ TJM นะทำในตัวของช่วงล่างก็จะเป็นพวกแหนบสปริงโหลดอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงล่างเซ็ตมาอย่างดีนะในตัวนี้ เรียกได้ว่านอกจากทำในตัวของพวกกันชนแล้วนะคะ พวกเชือกลากจูงแล้วนะ ยังมีในตัวของช่วงล่างก็คือเข้าที่นี่ก็ครบเซตเลยนะคะอ่ะ ตัวช่วงล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยมีตัวสปริง รองรับนะคะ เวลาเราใช้ลุยนะคะ เน้นลุยจริง ๆ นะอ่ะ ขึ้นมา ลายสติกเกอร์จะเป็นลายพรางนะคะ ทหารแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวบันไดนะคะ ก็เป็นแบรนด์ของเขานั่นเอง เป็นเหล็กเหมือนกันค่ะตัวนี้ ใช้งานได้จริงเลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นของ TJM เหมือนกันในตัวของชุดแต่งอะ และด้านบนก็จะเป็นในตัวของกล่องนะคะ เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็จะมีในตัวของเขาเรียกว่าแหลกหลังคาด้านบนนะคะ มีไฟนะคะเพื่อบรรทุกของนะคะ หรือว่าเต็นท์นะคะ เวลาสายแคมปิ้งนะคะ ขึ้นเขาเราจะมีของเยอะอยู่แล้วเนาะ จิปาถะต่างๆนั่นเองตัวนี้ก็จะมีในตัวของ rack หลังคารองรับนะคะในตัวของสัมภาระด้านบนนั่นเองนะคะตัวแบรนด์ของ TJM อ่ะนอกจากจะเป็นชุดเหล็กช่วงล่างก็ยังจะมีในตัวของพวกเต็นท์นะคะพวกสายแคมปิ้งเก้าอี้นะคะหรือว่ากล่องเก็บสัมภาระนะคะชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะตัวนี้มีให้ครบเลยนะอ่ะแต่แบบนี้ก็จะเป็นแบบเน้นสายในตัวของแคมปิ้งเนาะก็จะเป็นพวกกล่องพวกเต็นท์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราพาชมอีก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหลังคาเต็นท์นะคะที่กางออกมาไว้นั่งชิลนะคะด้านหน้าเนาะป้องกันฝนป้องกันลมชิลได้ตรงนี้นะคะก็จะมีตัวเหล็กนะคะติดตรงนี้ตัวนี้ก็พับง่ายนะคะเก็บง่ายแล้วก็กางออกมาง่ายด้วยนะคะเวลาเก็บเราก็แค่ม้วนๆเข้าไปเนาะมันก็จะเป็นแท่งยาวๆลูกค้าลองนึกภาพตามติดอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ตรงนี้เป็นกล่องเก็บของนั่นเองนะคะอ่ะ ส่วนตัวโครงตัวนี้ก็เป็น TJM เหมือนกันนะทำเป็นโครงขึ้นมา เพื่อใส่ในตัวของพวกแหลกหลังคานะคะติดตั้งพวกเต็นท์นั่นเองนะคะตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ที่น้องเงินบอกว่าเป็นกล่อง เก็บของพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินอะไรมันก็จะมีตัวกุญแจนะคะไขให้นะคะตัว roller นะคะเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะตัวนี้แล้วลงมาด้านล่าง นี่ก็เป็นตัวกันชนเหล็กนะคะอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันที่แข็งแรงมากๆเลยในตัวของแบรนด์ TJM นะเว้าในตัวของเซ็นเซอร์นะคะได้ดีเลยนะไม่มีในตัวของชุดแต่งนะคะที่แบบเกินขึ้นมาหรือว่าบังในตัวเซ็นเซอร์เลยนะ อ่ะแล้วก็ตัว winch ค่ะตัว winch นี่สำหรับลากจูงนะคะที่แบรนด์ TJM ก็ทำอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าคือแต่งออกมาแล้วแบบสาย off-road นี่น่าจะถูกใจมากๆเลยนะเพราะว่าเข้าที่นี่ก็คือจบเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างรอบคันอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะแบบนี้ อ่ะ และมาดูต่อด้านหลังก็จะเป็นตัวรถ Ford เราจะรู้สเปคกันอยู่แล้วนะไฟท้าย LED นะคะและตัวนี้ก็จะเป็นตัว Ford Ranger Wildtrak นะคะที่ใส่ตัวชุดแต่งของ TJM นะคะมาในคราบชุดแต่ง TJM นั่นเอง และมาอีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นในตัวของเต็นท์ค่ะตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาดที่นอนได้2คนนะแต่ว่ามากกว่านี้ก็มีเหมือนกันในตัวของไซส์เต็นท์นะคะมีให้ลูกค้าได้เลือกนะตัวบันไดก็แข็งแรงเราก็ขึ้นไปได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ มา ส่วนด้านบนก็จะเป็นฟูกนะคะนุ่มเลยตัวนี้พร้อมนอนลูกค้ามีแค่หมอนกับผ้าห่มนะนอนได้เลย เข้ามาด้านในโอ้ ด้านในก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นมุ้งอ่ะเป็นเต็นท์นะคะที่สามารถเปิดด้านนอกระบายอากาศได้นะคะมี1 2 3 3ฝั่งเลยนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวค้ำนั่นเองส่วนด้านหลังมันจะเป็นเหมือนกล่องนะทุกคน มันจะเป็นกล่องขนาดสี่เหลี่ยมค่อนข้างใหญ่ เราเลื่อน
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเอาไป
เพราะเราน้ำหนักเยอะเกินไปเดี๋ยวเราลงก่อนเดี๋ยวเราจะตกนะ เมื่อกี้เราหน้าเวอร์ไหมเราจะบอกว่า ว้าย น่ากลัว ที่มันลื่นไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าพื้นเราอ่ะมันเป็นกระเบื้อง แล้วก็มันไม่มีตัวยึด เพราะว่าเราเอามาโชว์เฉยๆไงแต่เราก็ขึ้นไปจริงไงประเด็น <laughs> พอขึ้นไปมันก็อย่างที่เห็นอ่ะตัวกล่องนะ ตัวกล่องมันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะ เวลาเรากางออกมานั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นเต็นท์เนาะเวลาเราพับเก็บไป มันก็จะเป็นกล่องนะคะ เหมือนกระเป๋าเลยขนาดสี่เหลี่ยมใหญ่ ๆนะคะ พับเก็บลงมานั่นเอง และตรงนี้ที่บอกว่ามันคือเต็นท์นะเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ แล้วก็จะมีของจิปาถะนะที่เราสามารถแบกมันขึ้นไปได้นะคะ เวลาเราไปสายแคมปิ้งและอีกหนึ่งชิ้นคือตัว snorkel นั่นเองนะคะ ไว้เผื่อแบบน้ำท่วมนะคะ ช่วยเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นดอยช่วยน้องนะคะ ติดไปเลยค่ะ ตัวนี้ลุยน้ำได้ดีนะเจาะเข้ากับตัวรถนะคะ ในตัวนี้นะ เป็นแบรนด์ของ TJM เหมือนกัน ครบจบที่เดียวเลยอะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูในตัวของชุดแต่งนะคะ แบรนด์ของ TJM แล้วรู้สึกสนใจนะคะ โทรเข้ามาหาน้องเอิญได้นะ เพราะว่าแต่ละชิ้นนะคะในตัวของมูลค่านะคะ จะไม่เท่ากันนะทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ แต่จะบอกว่าในตัวของราคานะคะเขาก็จะ แพงนิดนึง แต่ว่าในราคาแพงของเขานั้นนะคะ ลูกค้าได้รับในตัวของ สมรรถภาพในการใช้งานนะคะ ค่อนข้างดีเยี่ยมเลย และเป็นแบรนด์นะคะที่ติดระดับประเทศเลยนะคะ ในการออกแบบนะคะ ชุดแต่ง off-road นั่นเองเรียกได้ว่าไว้ใจได้นะ และโรงงานของเขาอยู่ที่ประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาน้องเอิญได้ที่ 0932239890 นะคะ หรือว่าท่านใดบอกว่าน้องเอิญพี่ออกรถ Ford แล้วพี่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้แถมให้พี่สักชิ้นหนึ่งได้ไหมได้เหมือนกันนะเลือกได้เลยว่าอยากได้ชิ้นไหนนะคะ ในรถคันนี้นะคะ เข้ามาคุยกับน้องเอิญได้นะคะ น้องเอิญยินดีทำในตัวของข้อเสนอนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านได้พิจารณา หรือท่านใดที่ยังไม่เคยชม feel รถ Ford นะคะ ลองทดลองขับก่อนได้นะ น้องเอิญมีในตัวของรถนะคะ ทดลองขับให้กับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้ลองทดลองขับดูก่อนเพื่อเป็นองค์ประกอบนะคะ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรนั้นได้ลองในตัวของ feeling นะคะ ว่าโอเคไหมตอบโจทย์กับเราหรือเปล่านะคะ และเราก็ค่อยไปคุยถึงเรื่องขั้นตอนในตัวของข้อเสนอกันอะแล้ววันนี้นะคะท่านใดที่กดติดตามนะคะของเขาเรียกอะไรนะ <laughs> หรือเมื่อกี้ตกใจอยู่ <laughs> ท่านใดฝากนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญด้วยนะคะ แล้วคันหน้านะคะน้องเอิญนะคะ จะมีในตัวของเกร็ดความรู้นะคะ ของตัวรถรุ่นไหนชุดแต่งอะไร มาให้ชมอีกมากมาย หรือว่าจะส่งมอบรถรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมค่ะ วันนี้น้องเอิญลาไปก่อนค่ะ